กูไม่ยุ่งกูบอกไงแต่อย่ามาแตะกูก่อนนะอีหีโทงเทงเหมือนกันเพราะกูเอาความจริงมาแฉตรงไหน FC ที่ตรงไหนที่กูตอแหล ก่อนหน้าที่กูจะเอาหลักฐานมาแฉกูก็พูดแล้ว ลุมกูกูรู้ว่าช่องกูเล็กตอแหลดอกทองไม่สู้แม่ลูกคู่เหี้ยนี่ ลุมกูไม่พอมึงอีกล้วยตากถึงคิวละ เดี๋ยวกูจะไปสืบเอง <coughs> คนอย่างกูมึงก็รู้ ป่าไม้ไม่ได้ใช้นั่นกับกูเลยแต่ถ้ากูเหี้ยกูได้เหี้ยสุดๆอะนะมันจะเหี้ยยิ่งกว่าร้องไฟฟ้าเพราะกูไม่หวังว่าฝ่ายไหนหรอก ถ้ามึงจะบอกไม่เกี่ยวกับมึงไม่เกี่ยวได้เหี้ยอะไรแค่ไปแดกข้าวนี่อาหารเป็นพิษไหมกูได้2 คดีมันบานปลายแล้วกระทบกับใครมั่งทำให้สังคมโซเชียลได้รู้ไง ว่าแม่ลูกคู่นรกนี่หาแดกทั้งคู่อีนึงก็หาแดกกับยอดวิวนั่งแต่ติดโซฟาตอหลุดตอแหลจีบปากจีบคออีพวกควายๆก็เชื่อกูไม่ได้อิจฉาเลยนะควายๆเชื่อ เพราะ FC ที่ฉลาดเขาถอยออกมาเขาก็ พูดถึงมึงอยู่ แต่มึงพยายามตอแหลดอกทอง นะดึงกูไปหวังเป็นมือเพราะเห็นกูกัดกับอีกระทิงอันนั้นกูไม่ว่ากูเต็มใจให้ใจมึงช่วยเหลือมึง และสิ่งที่มึงบอกว่ามึงโดนไอ้หัวหลอดไฟหลอก นะแค่จะไปพิมพ์นิ้วมือใน30,000แล้วมึงจะไม่เอาอีดำตับเป็ดไปนะอีพึ่งน้อยไปเพราะมันโง่ เพราะมันโง่กว่ากูอยู่แล้วมึงไม่บอกกูก็รู้กูไม่ได้เป็นหนีหมายจับหรือว่าหนีคดีนะจ๊ะแล้วที่บอกหนีคดีนะไอ้เหี้ยพรรคพวกผัวเป็นตำรวจทั้งนั้นถ้าหนีคดีนะเขาจับกูส่ง คุกแล้วนะเหมือนไอ้ทนายรูปหล่อนะ อีนะอีป้ามันคุยหลานฉันเก่งนั้นเป็นไงเหี้ยไปเยี่ยมหลานออนไลน์ไหมฝากกูไปไหมกูนี่ยังมีโอกาสไปเจอได้นะเพราะกูมีรถมีตีนมีมือแล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่กูก็รู้จักด้วย กูรู้ดีด้วยว่าทำไมถึงติดคุกมันเหี้ยไงส่วนกูทำไมไม่ติดคุกกูไม่ได้เหี้ยไง
เนเหลือเกินตัวเองก็เนเหมือนกันนะเนี่ยเธอจบเนที่ไหนนะคะอย่าบอกนะคะว่าจบเนจากมชโอ้โห มึงลบกับเตือนการที่มึงเรียนมหาลัยมาได้แล้วนะอียานนะอีสันดานหมา สถานภาพมึงตอนนี้อ่ะคืออีแก่แต่ติดเตียงค่ะ จริงๆนะคะ คนเหี้ยคนแบบนี้หูตาต้องสว่างบ้างแล้วนะคะคนที่เป็นหลงระเริงนะ ใครไม่โดนแทงข้างหลัง ก็ให้มันรู้ไปสิ เต้ไม่เคยไปทำอะไรเหี้ยให้มันเลยนะคะอีสัตว์เนี่ย มึงตอบคำถามกูมาก่อน ทำไมล่ะมันไส้อีเต้ไม่ชอบพฤติ ไม่ชอบการที่เต้มันทำแบบนี้ทำไมเหรอ มึงต้องคิดนะ มึงต้องคิดนะ อียาน กูเป็นของกูแบบนี้ กูพูดจาไม่หวานแต่ความจริงใจกูมี 100% แต่คนเหี้ยๆของมึงอ่ะคนอย่างมึงอ่ะพูดจาอ่อนหวาน แต่สันดานเหี้ย ตาย พูดแบบนี้หมิ่นประมาทมอบอำนาจให้โค้กก็ได้เนาะ มอบอำนาจให้โค้กก็ได้นะจ๊ะยานเหมือนแต่ก่อนเคยมอบอำนาจให้ใครจะมาไล่ล่าอีเต้อะนะ มึงจัดมานะจ๊ะอีสัตว์ กูไม่ต้องมโนภาพไม่ต้องไปเรียกชื่อติดต่างโน่นนี่นั่นกูเรียกเลยอียาน อีสันดานหมา มึงอะเหี้ย นะเหี้ยเรียกแม่ <laughs> จริงๆนะ มึงอะเหี้ยเรียกแม่อียาน ตายแล้วพรุ่งนี้เราต้องมาทำคลิปนะคะเพราะเราต้องหาแดกกับ YouTube อีกเยอะค่ะจะด่าใครทั้งทีจะเอาใครมาด่าทั้งทีเราต้องได้เงินเข้ากระเป๋าค่ะ อีสัตว์ เกาะแดกคดีเด็กมาตั้งแต่อยู่ฝั่งชัยพลทำตัวเองดูดีมีราคาเขียนจดหมายหาสมพรที่รัก เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ก่อนเขาอะไรนะอะไรนะฉายาสมพรเป็นอะไรนะหญิงเหล็กแห่งภูเหล็กไฟ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนข้างเป็นไงคะมาเปลี่ยนเป็นหญิงเหล็กภูเหล็กไฟมาเปลี่ยนเป็นสาวิตรีโอ้หญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> เห็นการลิ้นจ้องเฉกของอียานหรือเปล่าคะขนาดกูอยู่ฝั่งชัยพลกูไม่เคยเลียมันขนาดนี้เลยนะกูไม่เคยไปเขียนจดหมายนู่นนี่นะ เนอะอย่าหลอกตัวเองเลยนะ อุ้ยนั่งร้องไห้ขืนขมเสียหน้าเสียใจเสียหน้าไม่เท่าเสียใจไม่เท่าไหร่นะคะเสือกไปเสียหน้านี่สิโอ้โหยังไงยังไงแล้วนะคะต้องขอกราบประทานอภัยกับ FC ของสาวิตรีด้วยนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมาปกป้องสาวิตรีตอนนี้ต้องไปช่วยเรื่องทนายตั้มมึงช่วยอะไรเขาได้ก่อนยานมึงช่วยอะไรทนายตั้มได้ก่อนโอ้โหได้แต่นั่งมโนพูดจาโอ้โหเข้าข้างตั้มสุดท้ายเป็นไงคะตั้มเข้าคุก <laughs> ยานทำได้ไงคะได้แต่น้ำลายยืดอยู่ฝรั่งเศส เจริญ